แล้วไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดนะครับโดยเฉพาะเหตุเสียงปืนเสียงระเบิดเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาที่ 2-3 จุดแถวประทุมวัน คุณนพจรสรายงานสดจากที่นั่นนะครับคุณนพจรสครับ
เชิญค่ะ
ครับคุณสรยุทธ์คุณพิเชษฐานครับจากการเดินตรวจสอบนะครับทราบว่าเหตุการณ์เมื่อคืนนะครับก็น่าจะคนร้ายน่าจะหวังผลแค่เรื่องของการข่มขู่ทำร้ายขออภัยครับข่มขู่ ทีมการ์ดแล้วก็ผู้ชุมนุมนะครับแต่ว่าจนถึงขณะนี้ครับสถานการณ์ที่เวทีปทุมวันและราชประสงค์ก็กลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามจุดที่น่าเป็นห่วงก็คือเรื่องของการปรับยุทธวิธีของคนร้ายครับที่เปลี่ยนใหม่นะครับตอนนี้มาใช้วิธีการเดินเท้าแทรกซึมเข้ามาตามซอยเพื่อโจมตีจุดที่อยู่ใกล้เวทีให้ได้มากที่สุดครับ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับทีมข่าวของเราได้ออกเดินลาดตระเวนไปตามจุดที่เกิดเหตุยิงปะทะเมื่อคืนโดยเฉพาะในรัศมี 500 เมตรรอบแยกเฉลิมเผ่านะครับทีมการอาสาที่รับผิดชอบด่านตรวจสกัดแต่ละจุดเล่าให้ฟังว่าจุดแรกที่มีการยิงเข้ามาอยู่บริเวณจุดกลับรถบนถนนอังรีดูนังใกล้สถาบันนิติเวชวิทยาจากนั้นคนร้ายก็กระจายเข้าไปตามซอยจุฬาต่างๆแล้วโผล่มาตรงตรอกข้างธนาคารกรุงเทพซึ่งตรงนั้นเป็นทางเดินแคบๆด้านข้างเป็นพื้นที่ก่อสร้างครับจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุในเบื้องต้นนะครับทีมสารวัตรทหารพบรูกระสุนขนาดเล็กตามกำแพงน่าจะเป็นขนาดกระสุน.22 มิลลิเมตรหรือและขนาด.38 นิ้วนะครับซึ่งพบเพียงไม่กี่รูทั้งที่เมื่อคืนมีเสียงปืนดังขึ้นอย่างต่อเนื่องหลายครั้งวิเคราะห์กันว่าเสียงปืนส่วนใหญ่น่าจะเป็นการยิงขู่ขึ้นฟ้าเสียงคล้ายระเบิดที่ดังเมื่อคืนก็เป็นแค่ประทัดยักษ์ไม่มีสะเก็ดครับจึงเชื่อว่าเหตุการณ์เมื่อคืนน่าจะมีเป้าหมายเพียงเพื่อข่มขู่ผู้ชุมนุมมากกว่าหวังผลสังหารซึ่งเมื่อวานก็ไม่มีประชาชนหรือกาดได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดครับแต่ว่าที่เป็นห่วงกันก็คือเรื่องของการปรับยุทธวิธีของคนร้ายที่เดิมจะเข้าโจมตีบริเวณนี้ทางสะพานหัวช้างและทางประตูน้ำซึ่งอยู่ไกลจากเวทีและไกลพื้นที่ชุมนุม คราวนี้เปลี่ยนมาใช้วิธีให้รถตระเวนส่งคนร้ายลงตามช่องทางเข้าออกพื้นที่ชุมนุมที่ไม่ใช่ช่องทางหลักอย่างถนนอังรีดูนังและถนนพญาไทฝั่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแล้วให้คนร้ายเดินเท้าลัดเข้าตรอกซอกซอยเข้ามาลอบทำร้ายผู้ชุมนุมให้ใกล้เวทีมากขึ้นซึ่งตามซอยต่างๆควบคุมพื้นที่ค่อนข้างลำบากครับเพราะว่าถ้าปิด 100% ก็จะกระทบต่อประชาชนที่สัญจรผ่านไปมาและชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในบริเวณนี้ซึ่งแกนนำอย่างนายสาธิตวงศ์หนองเตยที่รับผิดชอบเวทีปทุมวันก็ยอมรับนะครับว่าทางผู้ชุมนุมคงไม่สามารถเพิ่มมาตรการหรือยกระดับการรักษาความปลอดภัยอะไรได้มากขึ้นไปกว่านี้ไปอีกเพราะว่าตอนนี้ได้คุมเข้มทุกจุดและพยายามดูแลปกป้องตัวเองอย่างดีที่สุดแล้วต้องถาม